ครับหลังจากที่เราทำความรู้จักกับบริษัทรมิตาเฮลท์แอนด์บิวตี้จำกัดแล้วนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ แห่งสุขภาพและความงามนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์สุดยอดจริงๆของบริษัทรมิตาเฮลท์แอนด์บิวตี้จำกัดนะครับ นะครับ ในปัจจุบันนี้แน่นอนครับโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับเป็นวันเป็นชั่วโมงเป็นปีนะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันเร็วกว่านั้นอีกคือแค่เสี้ยววินาทีก็แล้วก็สามารถที่จะรู้จะเห็นรับทราบการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างของโลกใบนี้นะครับซึ่ง การเปลี่ยนแปลงด้วยความรวดเร็วเนี่ยนะครับ ก็ มันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า คนเนี่ยเริ่มหันมาใส่ใจสิ่งที่ จะต้องปรับตัวนะครับนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพและความงามนะครับโดยเฉพาะ กระแสเรื่องของสุขภาพความงามตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นกระแสที่ แรงมากๆทีเดียวนะครับและจะแรงต่อไปอีก เป็นหลายสิบปีทีเดียวนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าช่วงของประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหรือที่เรียกว่า Baby Boomer เนี่ยนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ได้ผ่านพ้นมานะครับประชากรช่วงนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับได้เติบโตขึ้นมาเป็น ผู้เขาเรียกว่าผู้วัยกลางคนตั้งแต่อายุสี่สิบปีขึ้นไปนะครับซึ่งกลุ่มประชากรกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มประชากรส่วนใหญ่ของ โลกก็ว่าได้นะครับในประเทศไทยก็เหมือนกัน ทีนี้กลุ่มนี้เนี่ยแน่นอนครับพออายุมากขึ้น เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็จะต้องมีการใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับจะต้องมีการใช้เงินที่หาได้นะครับ ไปดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าสุขภาพดีก็สามารถทำงานต่อได้หาเงินได้นะครับ และที่รองลงมาก็คือเรื่องของความงามนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่า เทรนที่ ตรงนี้นะครับสุขภาพความงามเนี่ย ไปได้อีกยาวนานเลยนะครับบริษัทเลยเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลย ห้อยท้ายชื่อด้วยนะครับนอกจากเป็นรมิตาแล้วเรามีชื่อว่า Health and Beauty จำกัดนะครับสุขภาพและความงามนะ และก็แน่นอนครับยุคปัจจุบันนี้ต้องเรื่องการกินการอยู่แม้กระทั่งการหายใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ สิ่งที่เรากินสิ่งที่เราหายใจอยู่นะครับบางทีเราอาจจะไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีอะไรปนเปื้อนอยู่ในปัจจุบันเพราะว่า อาหารการกินปัจจุบันนะครับมีการปนเปื้อนค่อนข้างสูงมากนะ ถึงแม้ว่าจะทำผ่านกระบวนการทำความสะอาดมาเป็นซะอย่างดีนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็ยังมาปนเปื้อนในระหว่างทางอยู่ดีก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นยุคแห่งการระวังการกินการอยู่แม้กระทั่งการหายใจเนี่ยมันเป็นยุคนี้จริงๆด้วยนะครับแล้วก็ต้องระวังเป็นอย่างมากนะโดยเฉพาะสารเคมี ยาฆ่าแมลงนะครับที่ปนเปื้อนในผักในอาหารนะครับตรงนี้ก็ เป็นที่ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์เดียวกันนะครับกับหลังจากที่ ต้องระวังแล้วนะครับเรื่องของสุขภาพมันก็ตามมานะครับในส่วนนี้ นะซึ่งแน่นอนครับโรคภัยในปัจจุบันนี้ไม่เคยเตือนหรอกครับว่า เออฉันจะเข้าสู่ร่างกายเธอแล้วนะฉันจะทำให้เธอเป็นไข้แล้วนะถ้าฉันจะทำให้เธอไม่สบายแล้วนะนะครับ แล้วโรคภัยปัจจุบันนี้เป็นโรคแปลกๆเยอะนะครับอย่างโรคที่เคยหายไปแล้วก็กลับมาเป็นอีกก็มีนะครับอย่าง วัณโรคนะครับหรือว่าแม้กระทั่งโรคไข้เลือดออกเนี่ยครับมีเพื่อนผมเป็นอยู่นะครับแล้วก็ เรื่องของโรคต่างๆที่เรียกได้ว่าแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับและทีนี้โรค แน่นอนครับโรคมันถูกแบ่งออกเป็นสองอย่างนั่นคือโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับเป็น โรคติดต่อนะครับและอีกโรคหนึ่งที่ตอนนี้มากกว่ามากกว่า การติดเชื้อเนี่ยนั่นคือเรื่องของโรคแห่งความเสื่อมนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันครับการเสื่อมของร่างกายโดยเฉพาะระบบ ทาง ของร่างกายเนี่ยนะครับอย่างระบบเลือดระบบหลอดเลือดระบบหัวใจของร่างกายเนี่ยนะครับระบบไตระบบอะไรทั้งหลายเนี่ยบางทีเสื่อมเร็วกว่าปกตินะฮะ อาจจะเพราะว่าเรื่องของสารเคมีที่ได้รับเข้าไปโดยไม่รู้ตัวสำหรับบางคนนะครับ วันก่อนนะครับผมได้ยินข่าวเรื่องของเด็กนะครับไม่ใช่เด็กนะครับเป็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นประมาณยี่สิบห้าปีแล้ว คือวัยรุ่นกึ่งผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ถึงสามสิบปีด้วยซ้ำนะกลายเป็นโรคหัวใจ หลอดเลือดหัวใจนะครับซึ่งต้องไปผ่าตัด ผมก็โอ้งงเลยครับแต่ก่อนนี้หลอดเลือดหัวใจจะเป็นกับคนสี่สิบอัพขึ้นไปใช่ไหมครับแต่ตอนนี้โอ้โหต้องเรียกได้ว่ามันเป็นเร็วกว่าปกตินะครับด้วยอาหารการกินและสารเคมีต่างๆที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารเนี่ยนะครับบางทีตั้งแต่อยู่ในท้อง ท้องแม่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นโรคภัยไม่เคยเตือนใครนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับ รมิตาเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ครับก็เลยมองไปว่า ในภาวะปัจจุบันนะครับเราอาจจะมองไปที่เรื่องของการแพทย์ ในลักษณะของต้องใช้ยาแรงๆรักษานะครับซึ่งก็ถามว่าดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเรามองให้ลึกลงไปนะครับจะเห็นว่าบางทียาบางตัวเนี่ยมีการสะสมในร่างกายนะครับกินเข้าไปเยอะๆมีผลต่อตับต่อไตต่อระบบภายในร่างกายนะครับต่อระบบ ฮอร์โมนระบบอะไรของร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ครับมองไปที่อะไรครับที่จะปลอดภัยต่อร่างกายและสามารถที่จะฟื้นฟูบำบัดนะครับในระยะยาวได้นะครับรวมไปถึงการป้องกันด้วยนั่นคือเรามองไปที่สมุนไพรไทยนะครับรมิตาเฮลท์แอนด์บิวตี้จำกัดครับมองเห็นความสำคัญของสมุนไพรไทยในกระแส นะครับยกตัวอย่างเช่นมะรุมย่านางหรือแม้กระทั่งมะระขี้นกอะไรทั้งหลายแหล่นะครับที่ นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยนะครับและสมุนไพรไทยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าคนไทยนะครับอยู่ในเมืองร้อนนะครับอยู่ในร้อนเขตร้อนชื้นเพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพ ร่างกายเนี่ยก็จะเหมาะกับเขตร้อนชื้นแบบนี้และสมุนไพรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดในเขตร้อนชื้นนะครับก็เรียกได้ว่า ถิ่นกำเนิดเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองเข้าไปลึกในระดับเซลล์ระดับ ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยย่อมต้องถูกกับเรื่องของ สิ่งที่เกิดในพื้นแผ่นดินเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรไทยพวกนี้นะครับซึ่ง ถ้าพูดกันยาวๆเนี่ยเราก็จะไปพูดถึงเรื่องของแพทย์แผนไทยที่มีเรื่องของธาตุเจ้าเรือนนะครับกินยังไงถึงจะเหมาะสมตรงนี้สมุนไพรอะไรถึงจะเหมาะสมกับธาตุเจ้าเรือนต่างๆธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปพูดในทีหลังนะครับแต่เราก็จะสรุปตรงนี้ว่า ต้องยอมรับว่าครับว่ากระแสโลกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องระวังการกินการอยู่มากขึ้นนะครับและ ในภาวะปัจจุบันครับเราก็จะต้องนำสิ่งที่จะต้องเอ่อเป็นเรื่องของการฟื้นฟูป้องกันเข้ามาช่วยด้วยโดยเฉพาะเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยพูดถึงเป็นกันเป็นอย่างมากนะครับเราก็เลยจับเรื่องของกระแสเหล่านี้นะครับจับเรื่องของความสำคัญเหล่านี้ครับมา ทำเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ นะครับโดยมาตรฐานสากลนะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับรมิตาเนี่ยมีสี่หมวดหมู่ด้วยกันนะครับรวมแล้วกว่าหกสิบรายการแล้วก็จะมีสินค้าต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเรื่องของสมุนไพรไทยในกระแสยกตัวอย่างเช่นมะรุมนะมะรุมก็จะมีน้ำดำมะรุมกาแฟมะรุมนะครับมีแม้กระทั่งยาสีฟันมะรุมเราก็มีนะตรงนี้ครับเอาละครับ ถ้าผมจะพูดหมดทั้งหกสิบรายการนี่ก็คงจะเวลาจะไม่พอนะครับผมจะเน้นในตัวที่สำคัญสำคัญนะครับที่เป็นสินค้าขายดีเป็นสินค้าฮอตฮิตของเราเริ่มต้นจาก นี่ครับ โมริงโก้คอฟฟี่ครับเป็นสมุนไพรในกาแฟนะครับเป็น กาแฟผง สำเร็จนะครับผสมผงมะรุมนะครับ บอกได้เลยครับว่ากาแฟของเราเนี่ยต้องยกระดับเลยนะครับเป็นระดับพรีเมียมนะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะครับ ทำไมผมถึงพูดว่าเป็นสมุนไพรในกาแฟนะเดี๋ยวเราจะทราบกันตรงนี้เลยนะครับ ดื่มแก้วหนึ่งเนี่ยนะครับนอกจากรสชาติจะหอมหวนระมุนละไมได้รสชาติแล้วนะครับ เรายังได้ถึงอีกมากกว่าสิบอย่างนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับก็เริ่มต้นจากแน่นอนครับ กาแฟของเรา กาแฟของเราเนี่ยคัดเลือกพันธุ์อาราบิก้านะครับอย่างดีเลยทีเดียวจากยอดดอยนะซึ่งคาเฟอีนเนี่ยไม่สูงมากนักนะครับซึ่งตามมาตรฐานนี่ประมาณสองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะแต่ของเรามีเพียงแค่ เก้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะซึ่งไม่ถึงไม่ถึงครึ่งเลยนะก็สำหรับคนที่แพ้คาเฟอีนหรือว่าดื่มกาแฟแล้วมีปัญหาเรื่องของหัวใจสั่นหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะลองดื่มกาแฟของเราได้นะครับเพราะว่ากาแฟของเราเนี่ยมีแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับอีก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีของที่มีประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ ผงมะรุมนะฮะ อย่างที่เราได้รับทราบครับว่าคุณสมบัติของมะรุมเนี่ยสุดยอดมากมีมะรุมอยู่ใกล้บ้านเหมือนมีโรงพยาบาลเหมือนมีคุณหมอสารพัดโรคนะครับรักษาสารพัดโรคอยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็เราก็เป็นผงมะรุมที่คัดพิเศษอย่างดีนะครับเป็น ผงมะรุมที่ได้จากใบนะครับตากแห้งอบอย่างดีบดละเอียดใช้เวลาถึงสามวันด้วยกันนะครับในการบดให้ละเอียดยิบเลยนะฮะนะครับนี่คือผงมะรุมของเรานะ ซึ่ง หลายท่านกินผงผงมะรุมอยู่แล้วนะครับ ก็ดีอยู่แล้วนะแต่บางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องพอกินเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะครับบางคนจะมีปัญหาเรื่องของความดันลดลงอย่างรวดเร็วนะครับผมก็เคยเป็นนะฮะกิน เม็ดแคปซูลมะรุมกินบ่อยๆกินเยอะๆเนี่ยนะครับคือก็ต้องมีความพอดีเพราะฉะนั้น เราก็เสริมตัวนี้เข้ามาอีกครับคือรากเห็ดหลินจือนะครับในช่วงที่เป็นไมซีเลียมนะครับรากเห็ดหลินจือช่วงนั้นเนี่ยจะมีสารอาหารที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งเห็ดหลินจือเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นราชาแห่งเห็ดนะครับช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูล อนุมูลอิสระหรือหรือตัวที่จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งได้นะครับตรงนี้ ปกตินะครับเราผงมะรุมเรากินดีอยู่แล้วนะครับเรามาบวกกับเห็ดหลินจือมันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นมะรุม plus มะรุมบวกขึ้นไปเลยนะครับ ก็ทำให้เป็นการเสริมฤทธิ์ทางสรรพคุณทางยาได้มากขึ้นอีกนะครับจึงไม่แปลกเลยว่าบางคนกินเข้าไปเนี่ย เรื่องการฟื้นฟูเรื่องของความดันอะไรพวกนี้นะ แม้กระทั่งเรื่องข้อเรื่องกระดูกเนี่ยนะครับ ตอบโจทย์ได้ดีมากทีเดียวฮะ นะครับนอกเหนือจากนี้เรายังมีส่วนประกอบอื่นๆคือไฟเบอร์กัมนะครับซึ่งได้จากถั่วแดงถั่วลิสงนะครับถั่วเหลือง ถั่วขาวนะครับแม้กระทั่งลูกเดือยนะครับก็นำ พวกธัญพืชเหล่านี้เนี่ยไปเพาะ เห็ดหลินจือนะฮะ พอเห็ดหลินจือเกิดก็จะดูดซับสารอาหารที่มีประโยชน์จากตัวไฟเบอร์เนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็บดรวมกันนะครับบดละเอียดเลยนะนะครับคุณสมบัติของไฟเบอร์เนี่ยต้องยอมรับนะครับเรื่องของการขับถ่ายยอดเยี่ยมมากทีเดียว หลายคนกินกาแฟของเราเข้าไปนะครับ ห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับมันจะเกิดอาการเรียกได้ว่าอยากจะเข้าห้องน้ำนะมันเหมือนกับการ กระตุ้นนะครับไม่อยากจะเกิดการขับถ่ายนะครับเพราะว่าตัวไฟเบอร์เนี่ยมันจะไปทำให้ลำไส้เนี่ยนะครับขับเคลื่อนนะ เกิดภาวะการปลั้นอุจจาระเกิดขึ้นนะครับหรือ bulk forming นะครับจะทำให้เกิดอยากจะขับถ่ายออกนะครับและตัวไฟเบอร์ครับมันจะช่วยดักจับไขมันเลวที่เรียกว่า แอล ดี แอล นะครับที่ทำให้เราสะสมมากๆที่ทำให้เราเกิดอาการเรียกว่าลงพุงขึ้นมาทันทีนะครับนี่คือข้อดีของไฟเบอร์ นอกเหนือจากนี้ครับตัวไฟเบอร์ยังทำให้เราเนี่ยอิ่มนานเพราะว่ามันจะไปพองในกระเพาะนะฮะพออิ่มนานๆนะครับกินข้าวได้น้อยลงมันจะทำให้มีผลต่อการควบคุมอาหารได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆทีเดียว เอาละครับ นอกจากนี้เรายังมีเรื่องของคอลลาเจนครับหน้าตึงหน้าใสหน้ากระชับผิวใสนะครับเพราะว่าคอลลาเจนเป็นโครงสร้างของผิว นะครับเพราะฉะนั้นคอลลาเจนของเราเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ได้จากสาหร่ายเคลนะครับซึ่งได้จากทะเลน้ำลึกยอดเยี่ยมมากทีเดียวนะครับคนที่กินเจก็สามารถที่จะดื่มกาแฟของเราได้นะครับ นี่คือสุดยอดจริงๆอ่ะ และก็โครเมียมคีเลตนะครับรวมไปถึงสังกะสีอะมิโนคีเลตนะครับซึ่งสังกะสีอะมิโนคีเลตเนี่ยเป็นตัวช่วยในการเผาผลาญไขมัน นะครับได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่กินกาแฟของเรานะครับสามารถชงแบบสูตรเย็นได้หมายความว่า เอาน้ำนะครับที่เหลือจาก ที่เราดื่มเนี่ยนะฮะอาจเป็นน้ำขวดน้ำอะไรที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับแล้วก็เหลือนิดๆหน่อยๆเนี่ยสามารถที่จะฉีก ซองกาแฟเทลงไปนะครับแล้วก็เขย่านะฮะเป็น shake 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 ฟองมันจะเยอะๆหน่อยใครที่นิยมพวกคาปูชิโน่เนี่ยนะครับจะชอบมากนะครับหรือว่าจะแช่น้ำในตู้เย็นมาก็ได้นะครับนะครับแล้วก็สามารถที่จะ shake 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 นะครับแล้วก็ดื่มแบบสูตรเย็นนะจะทำให้ช่วยในการเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นนะครับ คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักเนี่ยผมแนะนำสูตรเย็นเลยนะครับยอดเยี่ยมมากทีเดียวนี่คือคำยืนยันจากเจ้าของโรงงานกาแฟมารุมนะครับแบ่งปันมา เอาละครับ ของเรามีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับบางทีอยากกินกาแฟมาก นะครับแต่ว่าก็กลัวเรื่องน้ำตาลนะแต่เราของเราไม่ต้องกลัวครับเราใช้แอสปาร์แตมและอะซิซัลเฟมเคครับเป็นสารแทนความหวานแคลอรี่ต่ำนะครับในปริมาณที่ ตามกฎหมายกำหนดนะครับไม่เกินไม่มีการสะสมในร่างกายแน่นอนนะครับนะครับซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะทำให้คนเป็นโรคเบาหวานดื่มกาแฟของเราได้เห็นไหมครับว่า ดื่มหนึ่งโอ้โหได้เป็นได้เยอะได้เกือบสิบเลยทีเดียวนะครับนี่คือ เรื่องของกาแฟมะรุมรมิตาครับเป็นสมุนไพรในกาแฟครับเจ้าแรกของไทยดังไกลทั่วโลกใครที่ดื่มไม่ดื่มกาแฟนะครับเราก็มีชาซึ่ง สูตรเนี่ยคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากกาแฟเป็นชานะครับก็มีเห็ดหลินจือมีผงมะรุมมีไฟเบอร์มีเหมือนกันทุกอย่างมีคอลลาเจนนะฮะทุกอย่างนะครับอันนี้คือเป็นชาผงสำเร็จนะครับ สามารถที่จะชงเย็นได้อีกเหมือนกันนะครับสามารถที่จะเป็น ฉีกซองนะครับชงร้อนชงเย็นได้ ยอดเยี่ยมมากทีเดียวนะครับอันนี้คือทั้งชามะรุมและกาแฟมะรุมของเรานี่คือเป็นสินค้าฮอตฮิตนะครับเป็นพระเอกของเราก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็คือสรุปนะครับการแก้ปัญหาของกาแฟมะรุมนะครับก็เป็นเรื่องของไขข้อไขกระดูกนิ้วล็อกนะครับ รวมกระทั่งถึงโรคเกาต์นะครับช่วยในการฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะครับหลายคนก็ยืนยันแม้กระทั่งโรคภูมิแพ้นะครับภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยนะครับก็คือใครที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับผมแนะนำเลยตัวผมเองก็เป็นนะดื่มกาแฟก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แม้กระทั่งลดความเครียดนะครับ ไมเกรนปวดหัวข้างเดียวปวดจนหัวจะระเบิดอู้น่าสงสารมากดื่มกาแฟเราคลายเครียดครับดื่มไปดื่มมาเผลอๆมีเงินเข้ากระเป๋าลดความเครียดได้ด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องของการลดอาการเครียดนะครับต่อไปเรื่องของสายตาครับแน่นอนครับเรื่องของสายตาเนี่ยต้องมะรุมเนี่ยนะครับมันมีวิตามิน เอ เยอะเพราะฉะนั้นมันจะไปเสริมเรื่องของสายตาทำงานได้ดีขึ้นบางคนลืมใส่แว่นไปเลยก็มีนะครับ แล้วก็เรื่องของการควบคุมน้ำหนักอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับเรื่องของไฟเบอร์นะครับจะช่วยในการอิ่มนานนะครับและควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดีตัวสังกะสีอะมิโนคีเรตก็ช่วยในการเผาผลาญไขมันได้นะครับ เอาละครับจบพระเอกครับเราไปดูนางเอกกันบ้าง นางเอกของเรานะครับนั่นก็คือน้ำดำมะรุมนะครับโมริงโก้แบล็กนะครับน้ำสมุนไพรสามสิบสองชนิด นะครับนี่ครับสมุนไพรทั้งหมดนะครับดูทันไหมฮะโอ้เยอะมากนะครับเป็นสมุนไพรที่เรียกได้ว่าสุดยอดของเมืองไทยทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ช่วยในการ ทั้งทุกระบบของร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดระบบ เผาผลาญสารอาหารนะครับระบบเรื่องของ การย่อยอาหารได้ทั้งหมดเลยนะครับ สามสิบสองชนิดไม่พอครับเราแถมไปให้อีกมะรุมทั้งห้านะครับเปลือกดอกรากใบผลนะครับก็เป็นการสกัดนะครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ดื่มหนึ่งได้ถึงสามสิบสองบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบเจ็ดโอ้โหคุ้มมากนะ อันนี้แนะนำครับสำหรับท่านสุภาพสตรีเลยนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของภายในนะครับเรื่องของ ระบบฮอร์โมนนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหา วัยที่วัยมีค่ามากๆนะครับหงุดหงิดงุนง่านนะ แล้วร้อนหนาวหนาวบูบูวาบเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะครับสี่สิบอัพขึ้นไปเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะครับเกี่ยวกับฮอร์โมนเลือดลมดีทีเดียวครับสำหรับ น้ำสมุนไพรสามสิบสองชนิดบวกมะรุมทั้งห้าโมริโก้แบ็กนะครับน้ำดำมะรุมของเรานะเอาละครับเราไปดูเรื่องของ กรณีศึกษาตัวอย่างนะครับ เราก็จะมีการตรวจวัดทางวิทยาศาสตร์นะครับโดยใช้ กล้องจุลทรรศน์ส่องเม็ดเลือดนะครับซึ่งจะสามารถบอกบ่งบอกสุขภาพเบื้องต้นได้ นะครับเม็ดเลือดที่เป็นลักษณะที่เห็น สำหรับบุคคลท่านนี้นะครับเป็นคุณโอนะฮะคนงามจากเมืองสุรินทร์นะครับก็จะเห็นว่าเม็ดเลือดจะติดกันเป็นพืชเลยนะฮะนะครับ ก็มีปัญหาตรง สุขภาพร่างกายครับเม็ดเลือดติดกันเป็นพืชก็ไม่สามารถที่จะ ลำเลียงอาหารลำเลียงอากาศเนี่ย ไป สู่ส่วนต่างๆของร่างกายได้ทำให้ร่างกายมีปัญหานะครับตรงนี้ ทีนี้ก็เลยมาดื่มน้ำดำมะรุมนะครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงมาตรวจใหม่นะครับผลปรากฏว่านี่ครับเลือดจะกระจายตัวกันได้ดีขึ้น เม็ดเลือดก็สวยกลมดริกเลยนะครับตรงนี้ก็ช่วยให้การลำเลียง สารอาหารออกซิเจนเนี่ย ทำให้เลือดเรียกว่าจากหนืดๆเนี่ยเป็น ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือการทดสอบโดยการดื่มน้ำดำมะรุมนะครับ และที่สุดยอดไปกว่านั้นนั่นก็คือว่า พอดื่มไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับพอดื่มไปสักพักหนึ่งเนี่ย ก็คุณโอเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องขอบคุณนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ ให้ วัสดุชิ้นนี้เนี่ยนะครับมาเป็นวิทยาทานนะครับ มีอยู่วันหนึ่งฮะไปเข้าห้องน้ำครับคุณโอเข้าห้องน้ำปรากฏว่ามีวัตถุแปลกปลอมอย่างบางอย่างนะที่หลุดออกมาทางขอโทษนะครับทางช่องคลอดนะครับคุณโอตกใจมากนะครับแต่ว่าก็ยังมีสติพอที่จะหยิบ ชิ้น นี้ขึ้นมานะ เนี่ยครับเพื่อที่จะเอามาเป็นวิทยาวิทยาทานให้กับทุกท่านเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นชิ้นเนื้อที่หลุดออกมาจากทางช่องคลอดนะครับโอ้โหหนาก็ประมาณลิ้นเนี่ยแหละครับ นะครับความสูงก็ประมาณ กับกระดาษทิชชู่แผ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับไปไปให้คุณหมอดูคุณหมอเขาบอกว่าไงครับคุณหมอบอกว่านี่แหละเป็นผังผืด นะครับที่จะก่อตัวเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเป็นเนื้องอกนะครับเป็นอาจจะเป็นมะเร็งใน ขั้นต่อมานะครับโชคดีมากๆครับ ที่เธอเห็นก่อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะ นำมาให้กับทุกท่านได้ดูตรงนี้นะครับเธอก็ยังกินไปอีกสักพักหนึ่งสักสามเดือนผ่านไปก็ยังมีอีกชิ้นนะครับหลุดออกมานะหลังจากสองชิ้นนี้หลุดออกมานะครับตอนนี้โอ้โหฮอร์โมนเธอทำงานได้ดีมากหน้าตาจากที่เป็นสิวเป็นฝ้านี่ตอนนี้กลับเกลี้ยงเกลานะครับแล้วก็หน้าตาสดใสสวยขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือคุณสมบัติของน้ำดำมะรุมอย่างหนึ่งที่เห็นผลได้ชัดเจนมากโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับที่ต้องการมีเลือดเสียๆอะไรที่อยู่ในร่างกายเยอะมากนะครับกินช่วงแรกๆเนี่ยนะครับจะถูกไอ้ที่เป็นลักษณะลิ่มเลือดดำๆเนี่ยจะถูกขับออกมา อันนี้ก็ผมก็ไม่เคยเป็นนะฮะแต่ว่าเขาเล่าสู่กันฟังนี่ผมก็ตื่นเต้นกับเขามากนะครับอันนี้คือเรื่องของ น้ำสมุนไพรสามสิบสองชนิดบวกกับมะรุมทั้งห้ายอดเยี่ยมมากครับโมริงโก้แบ็คครับ เอาละครับอันนี้คือนางเอกของเราเป็นสินค้าขายดีของเราตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับคราวนี้เราไปดูผู้ช่วยพระเอกนางเอกกันนะครับ นั่นก็คือ เอนไซม์ นะครับเอนไซม์นะครับ เอนไซม์นี้ของเราเนี่ยเป็นทำในลักษณะบรรจุแคปซูลอย่างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งคุณสมบัติเอนไซม์ของเราเนี่ย เรียกได้ว่ากินหนึ่งเนี่ยได้ถึงกับสามทีเดียวสุดคุ้มฮะกินแค่หนึ่งเม็ดเนี่ยได้สามอย่างทีเดียวคืออะไรบ้างนั่นก็คือเรื่องของการย่อยอาหารนะครับย่อยอาหารแน่นอนครับคนเราถ้ากินอาหารแล้วไม่ย่อยเนี่ยท้องอืดท้องเฟ้อทรมานมากนะครับนอกจากย่อยเสร็จแล้วนะครับยังจะต้องไปดูเรื่องของการเผาผลาญ บางคนเผาผลาญไม่ดีนะครับมันจะก่อให้เกิดอะไรขึ้นมา สารอาหารไม่สามารถถูกนำไปใช้ประโยชน์ต่อร่างกายได้ทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าอ่อนแรงนะครับนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเอนไซม์ของเรานั่นก็คือเผาผลาญสารอาหารครับสุดยอดมากนะครับ นอกจาก เผาผลาญเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนครับร่างกายของเราเนี่ยหลังจากเผาผลาญสารอาหารนะครับเหมือนกับ เรา ปรากฏการเผาไหม้ที่อยู่ภายนอกร่างกายจะสังเกตว่า มันจะเกิดของเสียขึ้นมา ในร่างกายเหมือนกันของเสียของในร่างกายมันจะเรียกว่าอนุมูลอิสระถ้าปล่อยไปนานๆครับมันจะไปทำร้ายเซลล์นะครับแล้วไปทำให้ก่อมะเร็งขึ้นมาได้ก่อโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีอีกหนึ่งคุณสมบัติก็คือการ ขับล้างสารพิษนะครับโอ้โหต้องบอกได้เลยว่ากินหนึ่งได้ถึงสามจริงๆนะครับ ทำไมถึงดีขนาดนี้เราไปดูกันนะครับ สำหรับเอนไซม์ของเราเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยจุลินชีพคัดพิเศษเจ็ดชนิดนะครับจุลินชีพหรือจุลินทรีย์นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับซึ่งเจ็ดชนิดนี้บอกได้เลยว่าคัดสุดๆจากเป็นล้านๆชนิดนะครับเหลือเจ็ดชนิดที่สามารถ สร้างเอนไซม์ที่มีความใกล้เคียงกับร่างกายสุดๆเลยนะครับ จุลินชีพเนี่ยจะทำงานปฏิกิริยากับ น้ำนะครับแล้วจะทำงานแล้วปล่อยเอนไซม์ออกมาให้เกิดประโยชน์กับเรานะครับนอกจากจุลินชีพแล้วครับเรายังมีเรื่องของเห็ดทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าเห็ดหลินจือแดง ชาบูชิตาเกะนะครับเป็นเห็ดที่เรียกว่าพวกนี้จะเป็นเห็ดที่ใช้ในการทางการแพทย์นะครับในการป้องกันมะเร็งได้เป็นอย่างดีนะครับ ยังไม่พอครับยังมีเรื่องของจมูกข้าวสาลีเพิ่มในส่วนของวิตามินนะครับเกลือแร่น้ำมันรำข้าวนะครับโปรตีนจากถั่วเหลืองสุดยอดมากๆนะครับเป็นโปรตีนที่เรียกได้ว่า แหล่งโปรตีน ที่รองจากเนื้อสัตว์ที่ยอดเยี่ยมมากทีเดียวรวมไปถึงนมผงพร่องมันเนยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเหมือนกับทางการแพทย์เขาจะเรียกว่าเป็นทฤษฎีสามขาที่ช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพของเอนไซม์ได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของ เกลือแร่วิตามินนะครับแล้วก็เอนไซม์สามตัวนี้มันจะทำงานร่วมกันกินเข้าไปเม็ดหนึ่งนะครับน้ำตามปั๊บเนี่ยโอ้โหปฏิกิริยาต่อร่างกายเนี่ยยอดเยี่ยมมากทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าเอนไซม์สำคัญขนาดที่ว่า ถ้าขาดเอนไซม์เพียงสามสิบวินาทีนะครับ เรา ไม่มีชีวิตบนโลกนี้นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญของเอนไซม์สำคัญกว่าลมหายใจของเราอีกทีเดียวเพราะว่า ปฏิกิริยาของเอนไซม์เนี่ยมันจะสร้างพลังงานสร้างลมหายใจขึ้นมานะครับนี่คือสิ่งสำคัญของเอนไซม์ผู้ที่ขาดเอนไซม์สังเกตง่ายๆครับหนึ่งมีอาการง่วงนอนหลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จนะครับ แทนที่จะกระปรี้กระเปร่าทานอาหารเสร็จตอนกลางวันโอ้โหง่วงนอนมากต้องนอนต้องนอนให้ได้นะครับขับรถอยู่ต้องจอดนอนให้ได้ทรมานมากนะครับอันนี้คือ คนที่ขาดเอนไซม์นะครับหรือแม้กระทั่ง คนที่ มีกลิ่นตัวกลิ่นปากแรงผิดปกตินะครับอันนี้เกิดจากการที่เอนไซม์ในร่างกายบกพร่องนะครับหรือแม้กระทั่งสังเกตง่ายๆครับเราสังเกตจากอุจจาระเราก็ได้ ครับอุจจาระที่ มีลักษณะดำเหม็นมากๆแล้วก็จมเนี่ยนะครับแสดงว่าร่างกายนี่เริ่มขาดเอนไซม์ถ้าขาดเอนไซม์หนักๆครับจะเห็นว่า ภาวะที่เกิดขึ้นของ ร่างกายคือการเป็นโรคเป็นภัยนะครับเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นอะไรทั้งหลายนะครับพวกนี้โดยเฉพาะโรคแห่งความเสื่อมเนี่ยนะครับมันจะเป็นมีโอกาสเป็นได้มากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเอนไซม์ยอดเยี่ยมมากนะครับนี่คือผู้ช่วยพระเอกนางเอกของเราฟื้นฟูระดับเซลล์เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับนอกจากนอกจากนี้เรายังมีสินค้าขายดีในหมวดหมู่ของ เครื่องประดับนะครับแต่ว่าเครื่องประดับของเราไม่ธรรมดาครับ เป็นสร้อยข้อมือสุขภาพครับหรูหรามีระดับบำบัดปัญหาสุขภาพโอ้โหยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ เห็นว่าจะมีสีสันสวยมากนะครับวัสดุที่ ใช้ทำเนี่ยนะครับทำจากโลหะทังสเตนอย่างดีนะครับ มีความแข็งเท่ากับเพชรเลยนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงครับว่าอย่าทำให้ตกนะครับเพราะถ้าตกแตกแน่นอน จุดเด่นของ สร้อยข้อมือของเราคือลดอาการนอนกรนนะฮะ ใครที่ทรมานจากการนอนกรนโดยเฉพาะคนการนอนกรนของคนข้างๆเนี่ยบางที ทำเอาเรานอนไม่หลับตื่นขึ้นมาโอ้โหหงุดหงิดนะไปทำงานก็หงุดหงิดเพราะว่านอนไม่พอเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัญหาระดับชาตินะครับถ้าใครมีปัญหาอยู่ก็สามารถที่ไปใส่ตรงนี้ได้นะครับ เลือดลมหมุนเวียนสะดวกนะครับกระปี้กระเป๋านะฮะอันนี้ช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับรวมไปถึงเรื่องของลดประจุลบอันตรายต่อสุขภาพนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางการแพทย์นี่ก็แนะนำนะครับว่าควรจะ ใช้เพื่อลดประจุลบที่เป็น อนุมูลอิสระต่อร่างกายนะครับที่มันจะเป็นสารก่อมะเร็งเนี่ยนะครับได้นะครับ เอาละครับเราไปดูว่าทำไมมันถึงโอ้โหวิเศษกันขนาดนี้นะครับของเราเนี่ยคุณสมบัติพิเศษของสร้อยข้อมือของเราคือจะมี โลหะนะครับเป็นเม็ดสีๆเนี่ยนะครับถ้าเราพลิกดูข้างใต้เนี่ยอย่าง สีโลหะแม่เหล็กตัวนี้นะครับจะเพิ่มการไหลเวียนโลหิตลดอาการอักเสบนะครับทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สีดำเยอรมเนียมนะครับต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งนะครับเพิ่มออกซิเจนให้เนื้อเยื่อทำให้เลือดลมหมุนเวียนดีนะครับหรือแม้กระทั่งสี negative ion เนี่ยนะครับเสริมภูมิต้านทาน เพิ่มพูนต่อเชื้อหวัดลดภูมิแพ้นะครับลดไมเกรนได้นะครับยอดเยี่ยมทีเดียวแล้วก็สีแดงครับฝ้าอินฟราเรดก็ช่วยบำบัดปัญหาสุขภาพ อันนี้ก็คือเป็นสร้อยข้อมือสุขภาพครับหรูหรามีระดับบำบัดปัญหาสุขภาพนะครับเป็นสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งของเรานะฮะ และก็อีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้าย ที่ขายดีทีเดียวนั่นก็คือเรื่องของ คุณผู้หญิงผู้หญิงนะครับปัญหาของคุณผู้หญิงเป็นเรื่องใหญ่นั่นคือฟานาเซียนะครับยาเสน่ห์สาวนะครับ อันนี้ช่วยในเรื่องของ กระชับภายในนะครับกระชับภายในแล้วก็เรื่องของปัญหา ตกขาวเนี่ยนะครับตรงนี้จะแก้ปัญหาได้ดีมากทีเดียวนะครับบางคนโอ้เรื่องกลิ่นเรื่อง ผายลมผิดที่นะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับบอกได้เลยว่า ภรรยาใช้สามี confirm นะครับ สุดยอดเลยนะครับสำหรับฟานาเซียนะครับด้วยองค์ประกอบของส่วนประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นมีว่านชักมดลูกนะครับมีกาวเครือขาวโสมคุณสมบัติพวกนี้เนี่ยก็อย่างที่เรารับทราบครับว่าสุดยอดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นฟานาเซียครับเสน่ห์สาวกลับคืนความสาวโดยไม่ต้องไปทำ repair ให้เสียเงินเยอะๆเลยสามารถที่จะใช้ฟานาเซียเสน่ห์สาวได้นะครับ ครับผมสินค้าที่ผมกล่าวมานั้นเป็นสินค้าที่ฮอตฮิตขายดีของเรานะครับเพราะฉะนั้นผมอีกสินค้าที่เหลือนี่ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมในส่วนนี้กันยังมีสินค้า หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นในหมวดของเครื่องสำอางการชำระล้างครีมนะเรามีทั้งนั้นเลยหรือแม้กระทั่งเรื่องของเอ่อ ครัวเรือนนะครับผงซักฟอกยาสีฟัน แชมพูนะครับเรามีทั้งหมดเลย ทีนี้ถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็คือมันจะมีของเราจะมี ในแง่ของการที่สนใจสินค้าแล้วก็จะสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจไปด้วยนะครับเราก็มีเรื่องของชุดเปิดรหัสนะครับอย่างสร้อยข้อมือสุขภาพเนี่ย สามพันสองร้อย บาท สองพัน พี วี ก็สามารถขึ้นเป็นตำแหน่งบอนซ์ได้เลยนะครับหรือใครสนใจอยากจะขึ้นเป็น silver นะครับก็โดยใช้ฟานาเซียเนี่ยก็ฟานาเซียเจ็ดกล่อง เจ็ดพัน เจ็ดพัน บาทนะครับ สามพัน พี วี คูณสองเป็น หกพัน พี วี ก็ได้ประกันอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เรื่องของคุณสมบัติต่างๆที่เป็นของ silver นะครับ หรือ ใครที่สนใจชุดสุขภาพครับเราก็มีชุดเปิดรหัสก็คือ มี โอ คิว นะครับเป็นน้ำมันจมูกข้าวนะครับ เอนไซม์ที่ผมเมื่อกี้ผมพูดไปถึงถึงแล้วนะครับหนึ่งกล่อง น้ำดำมะรุมขวดใหญ่นะครับ แล้วก็นิวทริส ตัวนี้ตัวกินผิวใสนะครับมีธัญพืช บำรุงสุขภาพได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็กาแฟ มะรุมหนึ่งกล่องนะครับก็รวมแล้ว เจ็ดพัน บาท สามพัน พี วี คูณสองเป็น หกพัน พี วี ขึ้น silver ได้เลยนะครับใครสนใจก็สามารถจะติดต่อ upline หรือว่าคนที่แนะนำท่านมาได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับตอบโจทย์ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับแล้วก็ราคาย่อมเยาใช้ได้ตั้งแต่ระดับรากหญ้าไปจนถึงระดับไฮโซเลยก็ได้ก็ว่าได้ นะครับแล้วก็คุณภาพต้องบอกได้เลยว่ามีผู้ confirm เนี่ยเยอะมากเป็น พันเป็นหมื่นเป็นแสนคนแล้วนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเพราะฉะนั้นอโรคยาปรมาลาภาครับการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ ต้นทุนแห่งการป้องกัน ย่อมถูกกว่าเป็นแล้วไปรักษาเป็นแล้วไปรักษาหาเงินมา ทั้งชีวิตเราเอาเงินไปรักษาก็จบเพียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราดูแลสุขภาพ ตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพรมิตากันเถอะครับขอบคุณครับ